ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง หลังจากที่เราได้พูดคุยกับคุณลุงกำพล ถึงแง่มุมในการทำเกษตรอินทรีย์ในรูปแบบเฉพาะตัวของบ้านสวนผักกูดทองกันไปแล้ว ตอนนี้คุณลุงกำพลจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักบ้านสวนผักกูดทองให้มากขึ้น ว่าทำไมที่นี่ถึงได้เด่นในเรื่องของผักกูดมากขนาดนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสวนผักกูดทองทำในระบบอินทรีย์ ซึ่งมีจุดเด่นของผักกูดอินทรีย์ก็คือ รสชาติ จะกรอบจะไม่มีเมือกเหมือนผักกูดทั่วไป เนื่องจากเราใช้ในการปลูกผักกูดที่แบบปลูกบนเนิน ซึ่งใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์มารด ซึ่งมันจะแตกต่างกับผักกูดที่มันอยู่ตามที่ลุ่มต่างๆ ซึ่ง ผักกูดที่อยู่ที่ลุ่มเขาจะแช่น้ำจะทำให้ รสชาติของผักกูดมันมีเมือกผักกูดที่ผมใช้นี่คือโดยทั่วไปแล้วเขาจะเรียกว่าผักกูดพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งผักกูดพันธุ์พื้นเมืองนี่มันจะมีทั้งทั่วประเทศไทยจะเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกได้ทั่วประเทศไทย แต่มันจะมีผักกูดอีกแบบก็คือผักกูดช้าง มันคล้ายกับผักกูดแต่ก้านจะโตกว่า แล้วก็เอามาบริโภคได้ และอีก 2-3 สายพันธุ์คือเป็นผักกูดที่ กินไม่ได้ คือเขาจะอยู่ในตระกูลเดียวกับผักกูดนี่คือผักกูดที่เราใช้ มูลไส้เดือนมาทำการใส่ ซึ่งมันจะแตกต่างจากปุ๋ยเคมี ถ้าเป็นปุ๋ยเคมี ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีผักกูดนี่เขาจะความเขียวคือเขาจะอีกแบบหนึ่งคือเขาจะฉ่ำน้ำไปเลย แต่ถ้าเป็นผักกูดที่ว่าเราใช้แบบ ใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าใส่มูลไส้เดือนนี้มันจะอยู่ประมาณนี้ จริงๆดินโดยสภาพตาม สภาพของพื้นดินแล้วมันไม่เหมาะที่จะทำการปลูกผัก เพราะว่า พื้นที่ด้านหน้านี้ทั้งหมดเขาจะไม่มีหน้าดิน เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนคนโบราณเขาเอาน้ำมาล้างชะล้างเพื่อทำแร่ดีบุก ทำให้หน้าดินสูญหายไปทั้งหมด เราจะไปปลูกยางพาราหรือไม้ผลต่างๆ มันไม่ขึ้นก็เลยทดลองนำผักกูดมาปลูก แต่เมื่อนำผักกูดมาปลูก โดยที่ว่าผักกูดก็ชอบในสภาพที่ว่า ดินค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ เมื่อเรานำผักกูดมาปลูก เราต้องใช้ความอดทนในความพยายามที่จะ ทำให้ผักกูดเติบโตขึ้นมามีความงามมันเราต้องใช้การทดลองมันหลายปีเหมือนกัน กว่าจะรู้ว่าเมื่อเรา นำมูลไส้เดือนมาใส่นี้มันจะฟื้นแล้วก็ จะงามกว่ามูลสัตว์ต่างๆที่เรามาใส่วิธีการดูแลถ้าเป็นฤดูแล้งก็จะให้น้ำช่วงเช้ากับช่วงเย็น แต่ถ้าเป็นฤดูฝนก็คือจะไม่ให้น้ำ ในการให้ปุ๋ยก็คือจะต้องทำหญ้าก่อน เมื่อทำหญ้าเสร็จแล้วก็เลยจะทำการหว่านมูลไส้เดือนใส่ลงไป เพราะว่าถ้าเราไม่ทำหญ้า หญ้าเนี่ยจะมาปกคลุมแทนผักกูดทั้งหมดเมื่อหญ้ามันเยอะมันจะคลุมพื้นที่ทั้งหมดจะทำให้ผักกูดไม่สามารถเจริญเติบโตได้เวลาเราหว่านปุ๋ยไป ผักกูดก็จะไม่ได้กินคือหญ้าจะกิน ฉะนั้นจุดสำคัญก็คือต้องทำหญ้าออกมาประจำเพื่อทำการใส่มูลไส้เดือน และจะได้ผักกูดที่ว่า ค่อนข้างจะอวบ โดยธรรมดาและผักกูดจะครบรอบการเก็บก็คือประมาณ3วัน ช่วงเวลาที่เหมาะสมการเก็บผักกูดก็คือประมาณ 6:30 ถึง 7 โมง เพราะว่าถ้าเราไปเก็บช่วงที่ว่าจะสายผักกูดจะเหี่ยวที่ว่าเราเก็บช่วงเช้า เพราะว่า มันจะมีน้ำค้างช่วงตอนกลางคืน จะทำให้เราเก็บผักกูดง่ายแล้ว เราจะมองดูสังเกตผักยอดผักกูดจะง่ายกว่าถ้ามีแสงแดดเยอะๆเราจะหาผักกูด ช่วงที่จะยากเพราะว่าแสงมันจะมาปิดบังทั้งหมด วิธีเก็บที่ว่าถูกต้องที่สุดก็คือช่วงเช้าช่วงเย็นนี่จะเก็บไม่ได้เลย
ในช่วงหน้าสูตรเปลี่ยนโลกของวันนี้ คุณลุงกำพลจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยสำหรับเลี้ยงไส้เดือน ซึ่งมีเคล็ดลับแตกต่างจากที่อื่นอย่างแน่นอน อดใจรอสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ การนำอาคารที่มีอยู่แล้วมาประกอบธุรกิจโรงแรม ปัจจุบันมีผู้ประกอบการสนใจมาทำธุรกิจโรงแรมกันมากขึ้น โดยเฉพาะโรงแรมขนาดเล็กหรือโฮสเทล ซึ่งอยู่ในเทรนด์การท่องเที่ยวยุคปัจจุบัน โดยผู้ประกอบการบางส่วนได้นำอาคารที่มีอยู่แล้วมาดัดแปลงหรือเปลี่ยนการใช้อาคารเพื่อใช้เป็นโรงแรม กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยได้สำรวจข้อมูลอาคารประเภทอื่นที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมพบว่ามีผู้ประกอบการนำอาคารประเภทอื่นมาให้บริการที่พักแก่ประชาชน ซึ่งลักษณะและโครงสร้างของอาคารที่มีอยู่เดิมไม่สอดคล้องกับอาคารที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมตามที่กฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกำหนด ดังนั้นกรมโยธาธิการและผังเมืองจึงได้ออกกฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารประเภทอื่นที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมพ.ศ. 2559 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2561 อาคารนั้นจะต้องเป็นอาคารที่มีอยู่ก่อนวันที่ 18 สิงหาคม 2559 และมีความประสงค์จะดัดแปลงหรือเปลี่ยนการใช้อาคารมาประกอบธุรกิจโรงแรมที่ให้บริการเฉพาะห้องพักหรือโรงแรมที่ให้บริการเฉพาะห้องพักและห้องอาหารหรือสถานที่สำหรับบริการอาหารหรือสถานที่สำหรับประกอบอาหารเท่านั้น เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถดัดแปลงหรือเปลี่ยนการใช้อาคารที่จะนำมาประกอบธุรกิจโรงแรมตามที่กฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกำหนดได้ โดยกฎกระทรวงดังกล่าวได้ผ่อนปรนข้อกำหนดบางประการเช่น ต้องมีที่ว่างไม่น้อยกว่า 10 ในร้อยส่วนของพื้นที่ชั้นใดชั้นหนึ่งที่มากที่สุดของอาคาร อาคารสูงไม่เกิน 2 ชั้น มีห้องพักในหลังเดียวกันไม่เกิน 10 ห้อง ช่องทางเดินในอาคารต้องกว้างไม่น้อยกว่า 1 เมตร บันไดกว้างไม่น้อยกว่า 90 เซนติเมตร ติดตั้งเครื่องดับเพลิงแบบมือถือไม่น้อยกว่าชั้นละ 1 เครื่อง อาคารที่สูงตั้งแต่ 2 ชั้นขึ้นไปที่มีห้องพักในชั้นเดียวกัน 10-20 ห้อง ช่องทางเดินอาคารต้องไม่น้อยกว่า 1.2 เมตร อาคารที่สูงตั้งแต่ 2 ชั้นขึ้นไปที่มีห้องพักในชั้นเดียวกันเกินกว่า 20 ห้อง ช่องทางเดินในอาคารต้องกว้างไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร สำหรับอาคารสูง 3 ชั้นที่มีเสา คาน ตรง พื้น บันได โครงหลังคา หรือผนังของอาคารทำด้วยวัสดุไม่ทนไฟ ต้องติดตั้งระบบสัญญาณเตือนเพลิงไหม้ ติดตั้งไฟส่องสว่างสำรอง และติดตั้งเครื่องดับเพลิงแบบมือถือ 1 เครื่อง ต่อพื้นที่อาคารไม่เกิน 200 ตารางเมตร ส่วนอาคารที่สูงตั้งแต่ 4 ชั้นขึ้นไป เสา คาน ตรง พื้น บันได โครงหลังคา และผนังอาคาร ต้องทำด้วยวัสดุถาวรที่เป็นวัสดุทนไฟ และต้องมีบันไดหนีไฟตามลักษณะที่กำหนดไว้ ซึ่งกฎกระทรวงดังกล่าวมีผลบังคับใช้ถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2564 แต่ก็พบว่ายังมีอาคารที่ไม่สามารถดำเนินการเพื่อให้ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมได้อยู่จำนวนมาก ด้วยเหตุนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองจึงได้ออกกฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารประเภทอื่นที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมฉบับที่ 3 พ.ศ. 2564 เพื่อขยายระยะเวลาการใช้บังคับออกไปอีก 3 ปี โดยจะสิ้นผลการใช้บังคับวันที่ 18 สิงหาคม 2567 เมื่อเจ้าของอาคารได้รับใบรับรองการก่อสร้างอาคารหรือใบอนุญาตให้เปลี่ยนการใช้อาคารเป็นโรงแรมตามกฎหมายควบคุมอาคารแล้วจะต้องไปยื่นขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมต่อนายทะเบียนโรงแรมตามกฎหมายโรงแรมก่อนจึงจะสามารถประกอบธุรกิจโรงแรมได้ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.dpt.go.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 022994000 กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทย ประชาชนอุ่นใจอาคารปลอดภัยได้มาตรฐาน